สวัสดีค่ะ ชื่อเวนด้านะคะ เวนด้าปกติแล้วอยู่อิตาลีค่ะ แต่เป็นเพราะคอร์สนี้ค่ะ ที่ทำให้เวนด้าอยากมาที่เมืองไทยค่ะ ตอนที่เวนด้าเข้าไปเรียนที่คอร์สนี้เวนด้าได้เจอกับคุณครู ซึ่งอายุ หกสิบสี่ ปีค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ ตรงที่ว่าท่านอายุมากแล้วนะคะ แต่ว่าพลังท่านสุดๆเลยค่ะ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้เจอท่านนะคะ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะเจอคนที่ เราดูหน้าตาเขาอ่อนเยาว์นะคะ แต่ว่าร่างกายเขาเราก็ดูเหมือนคนแก่ไปแล้วนะคะ แต่ว่า อาจารย์โค้ช โค้ชผู้นี้นะคะ เป็นโค้ชที่มีพลังมาก ซึ่งพอเวนด้าไปเรียนมาแล้ว กลับมาบ้านนะคะ เวนด้าทำยังไงรู้ไหมคะ พอตื่นเช้าขึ้นมา เวนด้า ปลุกพลังให้ตัวเองโดยการที่ว่าเหมือนกับเราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายค่ะ ให้ ให้พุ่งมาสู่ที่ตัวเราค่ะ มันมีเทคนิคอะไรมากมายนะคะ ที่ว่าเราสามารถที่จะดึงพลัง ที่ที่อยู่ข้างในตัวเราเนี่ยออกมาทำงานและทำให้มันประสบความสำเร็จเวนด้าอยากให้ทุกคนเข้าไปในคอร์สนี้นะคะ แล้วท่านทุกทุกท่านค่ะ จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่เวนด้าได้เป็น และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เวนด้ารู้สึกว่า คือปกติแล้วตอนเล็กๆเนี่ยเวนด้าไม่เคยที่จะ ได้กอดคุณแม่เลยนะคะ และในคอร์สนี้ค่ะเวนด้าได้ตอนที่ ไม่ทราบว่าเราพูดรายละเอียดนิดๆได้ไหมคะอาจารย์